สบายดีพี่น้องกาวสักครัสบายดีสวัสดี fc ทุกหูทุกคนเด้นเนาะยินดีตอนนับก็คือช่องน้องอันดีดีพี่นอ้องมิน้สิผ้าพี่น้องออกไปหาเกี่ยวเขาเมื่อหน้าคือเก่าน้องพี่น้องตอนนี้น้องอันออกไปว่าจะออกไปแต้เส้าคุณแหละแต่ว่าถากคนร่วมเนาะเจ็สะพานไม้ไพ่พี่น้องแต่คนกับคนบม,มาเนาะคนกับว่ามือแลงคุณแหละน้องอันก็นเลยสิเออออกเมื่อหน้าก็ซะพี่น้องเลยอันนี้กับคลองเนาะพี่น้องมี น้ำแข็งแป๊ี่หล้วกากตัวนี้ขนมเนาะแล้วก็ของกินน้อยหนึ่งในเบาะไปพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางออกไปเนาะมือนี้บาซุกบาซุกก็ออกไปได้พี่น้องบาซุกออกไปได้พี่น้องจะเต่าพี่น้องจช่วยๆอันก็กำลังออกไปอันออกไปมอสิเพทเนาะไปเดี๋ยวเราไปเพาะกัน อยู่หน้าไปเลยพี่น้องขี่รถไปก่อนเนาะเนี่เอามาหอดหน้าเลยพี่น้องถ้ามันสายไล่เพิ่มให้ถ้าได้เพิ่มถ้าได้ไล่เพิ่มให้จะเซฟบ้านถอยหลังบ้านบารสุกกมาสบายดีเอาวัฒน์กันเอาวัฒน์ท่านปกติเด้อคขาปกติเขาจ้างกันวันแสนหาแต่วันยักษ์เราเองจะกับบวกเติร์นไปถอยหลังประมาณสองร้อยกว่าบาทจะได้เน

ต่างลำให้ำหน้าเกี่ยวกับกันเซิหาองันจักรมาเองกับจากรบกเพิ่มม่ได้ให้ได้เท่าไรขนาดองแนอองแสนบอวัจักรเองนี่ยมันแล้ว่ามันนี เครื่องสองเครื่องเอาไปแล้วเลยแล้วแป๊บเดียวเขาบางแาแล้วได้มือนี้นี่อ้มนดอยากให้มันเดียไ้เดัสบายดีพน้อเขาสีเด่เลย้มือนนี้นี่สองแสนกั่ไหนึ่นาหนึ่งมันเาเอืมน้ำมันเขาเองเนาะเอจักแล้ว แลมันพอ่ะซองแสนวกแสนมันเดี่ยวปแสนเนีย่ะอาชิตัดเป็นน่ัง้าอย่างี้ตางนบ้าน้ำนี่นี่แหละเขาเ็กำลังคุยกันเรื่องชิจ้างคนตัดเขาแน่เนาะแต่กับใบศให้น้องแค่นมาตัดซอย ต้องต้องเป็นทางมนขนาดคงไม่จางคงไ่เบ้าก็บอกฮอาก็บอค่อค่อยจ้างองเอาเงิองนะั้อีบอองแสนแล้วจจับได้ไคันกูนเพิ่มใหม่มือนี่ไให้โดดสองแสนแล้จะได้รกาไรปกายสองแสนให้เพิ่มีเดี๋ยวจ้งมาโดถูกใจเจเจเพิ่มเอาตมือเอาเตมือนเอาได้ร่องแสนเอ อันนี้เครื่องมือเครื่องมือหายแลไปรู้แต่วนนี้คืองมือหาจะได้สองแสน่ะแต่่ตมันได้ไรเนี่ยจัเจักมาด้ไปเาักจัก้นดดให้มันเลีวห้แล้จอมันไไม่เคยตัดโอ้ยมันจะไ่ยากอะไรเดี๋ยวพี่จะสอนไปไปเอาไหมไปพี่น้องจะน่อยตัดเขาฮหเนาะ พี่น้องตอนนี้กใไอเลิศนอกจากมาแลวน้องเป็นพี่น้องว่าวกันและน้องเป็นน้องจานแลาวไ้เรามาตัดเครื่องมือเนอน้องน่กเนมกนาะิเป็นเครื่องมาจีางรตัดสองแสนแน้ะพี่น้องสองแสนกีบกบประมาณร้อยหนึ่งกับหกสิบกว่าสองรอยกับแสน แสนปลายประมาณสองรอยกว่าบาทพี่น้องประมาณสองรอยกว่าบาทเนาะโอ้ลบเลยนี่เด้เนาะ้องเฮาเราเออกจากมาดเดี๋ยวว่าเสียแเราลงตัดให้นีแหละเขาที่เดีอวกันนี่เนาะให้นี่เนาะพี่น้องครึ่งหนึ่งให้ทั้งหนาให้หนึ่งให หนึ่งแล้วก็ซุ้มรุ่มว่าอยากให้มันแหลวพี่น้องมือนี่อยากให้มันได้ได้ลายนะแล้วเอากระสีเกี่ยวเอาทีเดือวเนาะให้มันได้ลายที่สุดมือนนี้นะซุ่มนี้มันหันจากมีหนาพี่น้องมันสิตัดหยาตีซุ่มรุ่มนี่คือสิตัดบดได้สำมั่นจากหน่ะมันหลายเวลาตัดมันสีหยางหยางหยาขนาดมันเป็นนี่พือจังสีนี้มันมีหน่มันสิตัดหยาพี่น้อง มันนี้ก็กำลังเตรียมจ,กจักลูกแกหกเดียมบ่ามีมีแต่กระแก14 14ครับเท่าไหร่14 12 ใต้ไทยนี่บ่ใไ้ยนี่มันมีน้ำได้ไงหมดเลยแค่น่อยอันว่าสิหวาน้องแค้นมาตัดส่ออีกพี่น้องก็ถือม่าเอาจากมื่อนี้ให้มันได้ได้ได

พีชจั๊กไปบ่ได้โดนเติมน้องพี่น้องเพราะว่าเราอาสิตัดดูหันแต่จั๊กน้ำพีชบดด้าน้องบันิกาไปเอาจั๊กใหม่มากนี่ก็เริ่มตัดแลยพี่น้องไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าเริ่มตัดก่อนเดยเริ่มตัดแต่หัวหน้าพี่น้องเปล่าห้มันแล้วเนาะสื่อน้ำมันมาเพิ่มอีกเพิ่มให้เนาะไปะเดี๋ยวไปเบิ่ง ตัดส่วนไอ้นี่ก็ตัดไปนเนี่หละพี่เนาะนี่นีย่ยเขาบางๆนะกินอปเข่าก็ได้นะ,นะตัดกัะแป๊บเดียวเนาะ พ่มันบมีปลาเนาะปลามันคือสีลงเบิดได้หน่อยเลยเนาะบอมีปลาบอมีปลาขอนปีนี้พี่น้องเว้ยปกติหนาได้สีนี้มีปลาขอนได้เนี่เนาะแต่ว่าปลามันลงเบิร์ดโบเรือพอมิดบบเรือพอโตเบิดอดีอร่อย ให้นันกัมแมนได้พี่น้อนะให้นหน่อยสองให้สาให้กินไปเนาอกมแมนแป๊บเดียวพี่น้องรวยรวยทองได้ แค่นี้แต่มันไม่อ,อยากแดดเป็นได้กับแชมุนลูกพี่น้องแล้วก็ตัดน้องลูกไปเย็นแดดแดดอ่อนๆก็ดีเพิ่งจะตัดเพิ่งจะตัดไง่ <coughs> <coughs> chắc nán, chắc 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 đi ช่วงนี้ก็มันน้ำเกี่ยวน้ำหลังได้หลายเติมข้าวหนึ่งเนาะไปเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้องกินข้าวเพล่นก่อนยังสิข้าวเมื่อวาจากแต่ก็สิให้น้องแค้นตัดซอยน้องคือเพิ่นว่าสิออกมากทสิออกมากยังไงชัดชัอยู่ ก็ได mm ้แ hmm. uh, okay. ้มันแล้วลลหเ้ามาองนอ่ที่นอจะนอยนอะมานาเบิงออีกหม้าตัดอีเจ้าเียขอามเมื่ออาจารตัดซุ่มเถื่อนิีเจ้าหนอนก็จะไปหากินข่าวก่อนแหละยี่ยงพู เริ่มมาตัดเบื้องเทิงแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มมาตัดแถวเทิงเลยเนาะหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องหลังอันก็กินข้าวเที่ยงเขาเข้อตัดเลยเนาะ ตาใจร้ายเติมเลยตาสีเหลวและนอกเครื่องไหยตัวนี้อย่างอีกเครื่องหนึ่งมันยากเคี้ยวข้าบทักท่านตาเนาะพี่น้องตาจะซูมมันไดมันเหลืองไปเลยตัวหนึ่งกับป้าไว้เลิมเนาะ เดี๋ยวมาทาเบิง้งพี่น้องจ้างตัดเขามือนีสิได้ลายสำได้เนาะอันนี้ก็คือนีเนาะพี่น้องข้างล่างก็คือจ้างเขาจะตัดเขาเนาะพี่น้องอันอยู่ทางบ้านเขาก็ทางฝั่งล่าวเนะาะจ้างตัดเขา วันหนึ่งกัประมาณแสนหาสองแสนนี่แหละพี่น้องแรือแต่เนาะจักเขาเองหรือว่าจักเขาเนาะอันนี้เอาจักเขาเนาะกัจ้างประมาณวันละสองแสนเนาะพี่น้องจางเป็นายวันแต่อันนี้เขากัมาตัดเคร่งวันเนาะกับสี่น่าจะให้สองแสนนี่แหละพี่น้องกั ทางฟังไทยเห็นนะพี่นอ้องเพลื่อนจ่างตัดเขาวันลาธไดเนาะกายอยากให้เอฟซีคอมเมนต์มาเด้อเนาะทางฟังล่าวนี่ตัดตัดนงละสองแสนแล้วแต่คนจ่างพี่น้องก็แล้วแต่คือวันเนี่ยสองแสนสองแสนไปเนาะพี่น้องกับประมาณสองร้อยกว่าเนาะพี่น้องหรือว่าเกือบสามร้อยเนาะอันนี้ก็คือจายาย่างเพื่อเพื่อการตัดได้หลายเติบแล้วพี่น้องมือหนีจ้างเนาะพี่นอ้อ,นนะนอ,งนองเพราะว่าฟาวอยากเกลี้ยงเหนนะ ว่าสีเอาจาักอันนั้นบ้าสุกมาตัดน้ำกับย่านบ่ได้เมื่อเอาดอกพี่น,อน้องเนาะว่าสีเมื่อเนาะเมื่อคนใหม่เห็ดควาน้ำฝนนอกก็คือเห็ดสะพานมนไผ่นั่นแหละแต่ตอนนี้น้องอันผ้ามาเบิ่งมือนีตัดได้ํำได้พี่น้องอันนี้กับบัท่านคำเนาะบ,บัท่านหอดคำแต่ว่าเ่นก็นยังตัดอยู่พี่นออ้องเลยใช่เบิ่งซะหอดไซเน่เลยอันนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะนี่เก็ยังตัดอยู่ทางนะก็ถือว่าตัดไว้อยู่พี่น้องน่าจะ ได้อีกให้หนึ่งหรือว่าสองให้กะเบิงตามเขาเนะพี่น้องเขามันซุกบ่บะทั่งนะซุกบ่อเบิดลแบบง่ายๆใช่พี่น้องซุกแน่บะซุกเนี่ยเพื่อก,ก็ตัดแต่ตัวมันเรืองเนาะซุกมันเคี้ยวคือจังสีกับป้าใบเคี้ยวเล่มเอาเห็นแล้พี่น้อง,องตาดแต่ประมาณนี้แหละ การ์นาจะสองสามมือก็ไล้พี่น้องน่ร์นาจะมืออื่นมืออื่นมือฮึอเพไ่้นอกเครื่องอะไรก็การ์สองสามมือเนาะอย่างเช่สิแดดออกมาอีกอยู่หน้าเนี่ยน้องอันเจสสิแดดออกมาหรือบอ่เพราาะว่เพื้นสีเห็ดเริ่มเห็ดสะพานไม่ไผ่อลไรเกิดขึ้นสีเริ่มเห็ดแล้วพี่น้องกาบอลเนี่ยใจยานเดอออกมามือพ่อนหัวจักพี่น,น้องก็ไว่ายัางสีเห็ดคัวอยู่เนาะ นี่แหละพี่น้องก็เพื่อนเกสิตัดให้นี่แล้วก็ให้นั่นเนาะตัดเน่มัดเน่พี่น้องนือแรงะคุณแอะเปิดกวาดอาก็บวิออสิภากันลงมัดนี่บาสุก,กับมัดซอยไปพี่น้องเอ้ยน้องนั้นสีเมื่อบ้านเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เกสิเดเือดเพื่อนจำนี่แหละพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจเกษีปสบความสุขทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยมีก็จ้างเพื่อนตัดเขา่าเนาะ ก็นัอยสิเมื่อก่อนก็คือสิบโอหูหรอกว่าเพื่อนสิต,ตัสได้ร้ายซัมได้พี่น้องไปเดี๋ยาวไว้พอกันไหมคลิปหนา้าเห็นแล้วพี่น้องสซาับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจเอฟซีไปสูผ่ผทุกคนพี่น้องเดี๋ยาวไว้พอกันไหมคลิปหนา้าเด้อขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเก้นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย